หายหน้าไปนาน เปิดภาพล่าสุดของซาร่า นุศรา อดีตลูกยางสาวทีมชาติไทย คนนี้ถ้าพูดถึงไม่ได้เลยหนึ่งในนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ที่มีแฟนคลับชื่นชอบมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศสำหรับซาร่า นุศรา ต้อมคำ มือเซตระดับโลกของไทย ที่นอกจากฝีไม้ลายมือในสนามจะแจ่มแล้ว ความสวยของเธอก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกัน อย่างไรก็ตามระยะหลัง เธอห่างหายจากสนามแข่งขันไปนานทีเดียว ยังไม่มีสังกัดลงเล่นในฤดูกาลนี้ หลังจากที่หนสุดท้ายคือการเดินทางไปร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกา แอร์ทาลิส อันลิมิเต็ด ฤดูกาล 2022 เมื่อกลางปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม นักตบลูกยางสาวไทยยังคงดูแลสภาพร่างกายด้วยการออกกำลังกายเรียกความฟิตอยู่เสมอ นอกจากนี้เธอยังเป็นนักกีฬาของแบรนด์ดังอย่าง Under Armour อีกด้วย ซึ่งเธอเข้าร่วมกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนนอกสนามในวัย 37 ปี เธอยังคงดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งกับภาพล่าสุดของเธอต้องบอกเลยว่าสวยสง่าเลยทีเดียว จนงานนี้เพื่อนๆในวงการและเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียว สำหรับนุศราต้อมคำกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆทั่วโลกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนามการแข่งขัน โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเธอก็เพิ่งได้รับเลือกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ให้ติดทำเนียบ 100 นักตบที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบ 10 ปี ระหว่างปี 2010 ถึง 2020 โดยในช่วงตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา ชื่อของนุศราต้อมคำได้รับการยอมรับจากนานาชาติเป็นอย่างมาก ด้วยการเป็นมือเซตอันดับต้นๆของโลก แถมมีประสบการณ์เดินทางไปเล่นในต่างแดนไม่ว่าจะเป็น IBSB Cup ประเทศสเปน คานติชาร์ปเฮาเซนประเทศสวิส อาเซเรลบากู อิกติซานชิบากู ลาบิตาบากู 3 สโมสรของอาเซอร์ไบจาน และเฟเนบาเช่กุนดิส ประเทศตุรกี